สวัสดีครับทุกคนผมกันนะครับตอนนี้ก็ เช้า วันพุธนะครับ กำลังจะ ไปทำงานกัน วันนี้ผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับว่า ผมทำงานอะไรหรือว่าการทำงานผมเป็นไงนะครับ เดี๋ยวลงลิฟต์ลงลิฟต์ก่อน ช่องนี้ผมก็ จะเอาไว้ ถ่ายพวกไลฟ์สไตล์หรือชีวิตประจำวันนะครับก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <laughs> เช้าเช้าแบบนี้ผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ขอขอโทษด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ทำงานเลยครับ ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ออฟฟิศแล้วนะครับผม ผมทำงานที่บริษัท Workpoint นะครับอยู่ฝ่าย แอล อี ดี นะครับเป็นจอ แอล อี ดี นี่ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ทุกคนได้ดูนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ทำงานในสตูดิโอนะครับ วันนี้จะไปข้างนอกนะครับผมเป็นงานที่ โรงละครสยามพระพิฆเนศนะครับ วันนี้น้องน้องใหม่ น้องบาส เออยังไงเขินนะเขินนะกูก็เขินเหมือนกัน กูก็เขินเหมือนกัน ผมไปคนเดียวนะครับก็น้องไม่ได้ไปด้วยวันนี้ตื่นเช้าง่วงว่ะ บาส
ลง YouTube ช่องอะไรเดี๋ยวผมเข้าไปปั๊มวิวให้
เอ้ย ช่อง Helper นะครับก็ฝากทุกคน ติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งแต่ก็ จะพยายาม สื่อสารให้มันได้นะครับผม <laughs> ไอ้บาสขำไอ้บาสชอบ <laughs> ฝากด้วยนะครับทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับ
เขาก็มีคนมาแล้วนี่แผนกเขาอ่ะ
อะไรพี่
เขามีคนมาแล้วนี่
ครับเดี๋ยวพี่ต้อมแกเช็คให้ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ โรงละครสยามพระพิฆเนศนะครับ คือ อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเยอะนะครับระหว่างถ่ายรายการนะครับก็บางทีมันเป็น มันเป็นความลับของทางรายการนะครับก็อาจจะได้ถ่ายดูนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับบางช่วงบางตอนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ control ของผมนะครับ นี่จะเป็นโต๊ะ control มีอุปกรณ์มากมาย ตรงนี้ก็จะเป็นจอ แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีอาจารย์ยิ่งศักดิ์นั่งอยู่นู่นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอ รอดารานะครับ รอนักแสดงท่านอื่นๆนะครับ อาจจะถ่ายให้ดูไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่า บางทีเป็นความลับของทางรายการเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ control ของผมนะครับ เราก็จะนั่งกันตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของพี่ทีมไฟนะครับ อันนี้ก็ ทำงานเสร็จแล้วครับ ก็นอนชิล
ถ่ายผมทำไม
<laughs> นี่นะครับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็จะนั่งอย่างนี้ ตอนนี้เป็นช่วงพักเบรกนะครับ รอนักแสดงท่านอื่นๆนะครับ เป็นไงครับวันนี้ คร่าวๆ กับการทำงาน คร่าวๆกับการทำงานที่ Workpoint นะครับ ก็มันก็มีทั้งงานในสตูดิโอแล้วก็ข้างนอกสถานที่นะครับ อุ้ยเดี๋ยวขอโทษขอโทษ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดแต่ก็ ขออภัยด้วยนะครับ คือผมมีแค่นี้จริงๆ ตอนนี้เราก็จะกลับเวิร์กกันแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศนิดนึง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็ วันนี้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับงานของผมนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากใจเลยนะครับ ผมที่ดูจนจบนะครับ ก็อยากจะ บอกทุกคนว่าผม กำลังหัดทำ YouTube นะครับ ก็ ใครที่มีอะไรแนะนำผม ก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ลูกผมเองครับ เสียงลูกผมเองครับ เสียงกระดิ่ง ก็นะครับ อืมนี่ไง สวัสดีสิ สวัสดีกล้องสิ สวัสดีคนดู สวัสดีคนดู สวัสดีคนดูสิ นี่หนูชื่อมะลิ ไปเดี๋ยวป้าทำถ่ายวิดีโอก่อน โอเคครับ ทุกคนก็ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ ผมกำลังหัดทำนะครับ ถ้าผมพูดอะไร ที่ฟังไม่ค่อยเข้าใจหรืออธิบายอะไรไม่ค่อยเก่งก็ต้องขอขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆครับ ผมจะ พยายาม พัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ ให้คลิปมันน่าดู มากกว่านี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คนที่ คิดอยากจะทำ YouTube เหมือนผมเนี่ยกำลังเริ่มเลย ให้ทำเลยนะครับ ผมว่า มันก็ต้องเริ่มอ่ะ คือไม่เริ่มตอนนี้ก็ไม่รู้จะเริ่มตอนไหนแล้วครับ ใครที่บอกว่าเริ่มทำ YouTube ตอนนี้มันไม่ทันแล้ว ผมว่ามันมันก็มันก็ต้องลองเสี่ยงดู ผมว่าถ้าเราเสี่ยงตอนนี้เราเริ่มตอนนี้ ผมว่าถ้าผลลัพธ์มันออกมาดี มันก็คุ้มที่จะเสี่ยงนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนที่ เริ่มต้นเหมือนผมนะครับ สู้ๆนะครับ อยากจะบอกว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คือ พวกคุณสุดจริงๆ มาถึงตรงนี้ก็คือสุดจริงๆครับทุกคน ผมอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยได้นำเสนออะไรแบบนี้ อาจจะพูดยังไม่คล่องเท่าไหร่ แต่ก็ ก็ฝากทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะครับ มีอะไรอยากแนะนำผมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยครับ <laughs> อยากให้ทุกคน ช่วย แนะนำผมว่าเออผมควรจะทำยังไงหรือเริ่มต้นมันยังไงดีนะครับ ก็ ไม่รู้สิผมยังเขินยังอายยังพูดไม่ค่อยเก่งอยู่เลยครับ ก็ ขอบคุณครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนเลย ขอบคุณที่ เริ่มต้นการเดินทางนี้ไปพร้อมกับผมนะครับ ทุกคน ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจากใจจริงครับ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พยายามที่จะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะพูดอะไรเนี่ย เป็นไง บัตรไหม ก็เดี๋ยวนะครับ ก็ อืม พูดว่าไงดีวะ อืม เขิน ครับ อืม อืม ครับ อืม แล้วป๊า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 ถ่ายถ่ายคลิปก่อน เสร็จแล้วก็เล่นด้วยกันเด้อ